อย่าเล่นกับผม
ครับ FC ทุกท่านเป็นไงพี่บ่าว
กันอะไรเดี๋ยว มาสิมาสิ
ข่าวดีไหม
เจอสิครับแต่หาจะเจอ
ข่าวดีข่าวดี
ข่าวดีสิ
อ่ะยิ้มยิ้มโชว์หน่อย เฮ
หาดิมา
้ข่าวดี <laughs> ในที่สุดเราก็เจอจันลั่นแล้ว FC มันทำไมมันดูนิ่งๆอย่างเลยพี่บ่าว
เก็บถุง
โอ้แต่แล้วเอาถุงมาด้วยผมว่าแล้ว ผมว่าทิ้งเถอะถุงนะเอาถุงมาด้วยมันไม่ได้ปลานะ เฮ้ยกุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊กอยู่นะ เฮ้ย ไหน เฮ้ย
กระปู
ผมว่าแล้ว
ตายเอ้ยตายหาแล้วสิ
อย่าเอามา
เดี๋ยว
ถุงนะ ดูดินี่นะ
ไปไม่ทำอะไรมึงหรอกใจอยู่
ปล่อย
เฮ้ยลงที่ผมหน่อย เหลือตัวนู้นเปล่าวะ
เหลืออีก ผมไม่น่าเลยพี่บ่าวไม่น่าเอาถุงมาเลย คุณเอาถุงมาปุ๊บมันจันมันก็เลยไม่ได้ปลามันได้ปูแทน
ดีดีมันลังให้เราอยู่
โอ้ตายแล้ว เมื่อวานเราได้อันนี้ด้วยเนาะ
ไม่ใช่นู่น
ใช่เหรอ ไอ้ดูเหมือนอันนี้นะเมื่อวานนี่นะ อันนี้แหละอันหนึ่งตัวใหญ่นะ
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเอา
โอ้ยไปแล้ว โอ้โห
power bank หล่น FC โอ้โห power bank กันหล่นลงน้ำอีก เอาละทีนี้
เดี๋ยวเช็คภาษาก่อน
power bank
แต่แล้ว
power bank หล่นลงน้ำอีก FC ท่านนะ
ทะเลาะหรือเปล่าครับ โอ้โห
ตายแล้วโอ
โอเคครับผมคลิป้นี้ฝากไปแค่นี้
ย power bank
นะครับสวัสดีครับ ตายแล้วไหน
หล่นลงน้ำอีกเหตุการณ์ไม่คาดฝันแลกกับกระปูตัวหนึ่ง power bank เสียนะ FC power bank ราคาเป็นพันนะแลกกับปูตัวเดียว
เดี๋ยวขึ้นเส้นภาษาก่อน นี่มิลัน
ตัวนี้
นี่อะไร
นี่ก็ไม่รันนะ FC หมดหรือยัง
เดี๋ยวรถ
ไปกลับ
อัดข้าวมาแล้วอัดฟางมาแล้ว
นะ
รถอัดฟางมาแล้ว
รถอัดฟางมาแล้วด้วยเหรอโอ้ได้คลิปอีกแล้วนี่ โอ้ตายแล้ว ลงไปแล้วมาเร็ว วิ่ง มาแล้วลง มานี่แล้วลง ข่าวดีนะ FC รถอัดฟาง พี่บ่าวมาแล้วนะ เราเร่งรีบไปหารถอัดฟางเดี๋ยวเราจะไปสอบถามว่า รถอัดฟางเนี่ยเขาอัดก้อนละกี่บาท อันนี้เขาอัดขายหรืออัดเก็บไว้หรือว่ายังไงหรือเขามาเอาเองหรือยังไง อัดเก็บไว้ อ๋อจ้างเขามาอัดใช่ไหม อ๋อบางเจ้าเขาจะรับ อัดฟางแล้วเขาจะเอาฟางไปเลยแล้วเขาจะให้เงินเรามาอะไรวันนี้นะ
นี่เรามีควายอยู่
อันนี้เรามีควายเขาอัดฟางในนาเรา เราก็จ้างเขาเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามในคลิปถัดไปเนาะ นะครับว่าราคาอัดฟางเนี่ยต่อก้อนกี่บาท
มามีการควายปูหรือเปล่า
นะครับ โอเคครับผม ฝากคลิปไว้เท่านี้ สวัสดีครับ